ไม่สามารถบอกได้
โอ้ยอายเลยอะ
ทางนี้เขาเรียกอะไรฮะเนี่ย
มะเขือเทศเหรอ
มะเขือเทศที่นี่เขาเรียกอะไรฮะ
มะเขือส้ม
ได้ครับ
ร้านค้ามันชี้ป้อนเร็ว
ใส่ใส่
ดูดิทำนี่สิ
แซ่บอร่อย
เดี๋ยวยังไม่ได้ชิมเลย
ชิมเมื่อกี้ไปแล้ว ไม่ขาดอร่อย
ไม่ขาดอร่อยไม่ขาดอร่อยแสดงว่าอร่อยไม่ขาดอะไรเลย
ครับ
โอ้โห เยี่ยม
น้องไม่กินนะ
นี่อะไรฮะนี่อะไร
น้ำพริกอ่อง
อ๋อน้ำพริกอ่องเหรอ
ใช่
เคยกินไหม
ปกติไม่มีใครใส่หมูกันเยอะขนาดนี้หรอกอันนี้ใส่ให้ลูกชายกินเฉย
ให้ลุงกินด้วยได้ป่ะ
ได้ได้ได้ครับ
ครับครับครับ
เคยกินไหมเคยกินไหม
เคยครับเคยครับ แต่ไม่เคยกินสูตรแบบนี้ นี่ครับ
อยากทำกับข้าวอ่ะ
มันจะไหม้กระเทียมจะไหม้ ผมทำให้ลูกชายกินครับ
นี่คือสูตรเอ่อ เอ่อทำกับข้าวเพื่อรับประทานเองในครอบครัวนะครับทำขายเจ๊งแน่นอนครับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคั่วให้หอมก่อนนะคั่วให้หอมแป๊บนึง
นะ
คั่วน้ำมันให้หอม
อ่ะเดี๋ยวโอ้โห นี่ยังไม่ได้ชิมนะครับท่านผู้ชม แค่เห็นภาพตรงนี้นะโอ้โห ไอ้แล้วน้ำพริกเอาน้ำพริกอะไรใส่อะไรแดงๆอ่ะ ที่แดงๆอ่ะ
ก็น้ำพริกตำนะครับ
อ๋อน้ำพริกตำธรรมดา
จริงๆใช้น้ำพริกที่ซื้อมาให้สำเร็จรูปนะใส่ได้เลยครับ
น้ำพริกสำเร็จรูปที่เขาทำแล้ว
ที่ที่ซื้อพี่อ้วนนั่นแหละ ปลูกนั่นแหละใส่ได้เลย
ครับ อาหารพื้นบ้านของทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ลองชิมไหมลองชิมไหม ยังไม่ได้ปรุงอะไรมากมายนะ
อันนี้นี่ถือว่าเสร็จแล้ว รอสุกอย่างเดียว
รอรอใส่ผัก
อ๋อแล้วก็อ๋อพอสุกแล้วก็ใส่ผัก เอ่อ ผักชีหอมซอย
ใช่
อันนี้คืออ๋อนี่คือเราตำไปแล้ว คุณเรียกคุณเรียกบักบักซีดา ไม่รู้
อะไรนะ
และทางนี้เขาเรียกอะไรฮะเนี่ย
มะเขือเทศเหรอ
มะเขือเทศที่นี่เขาเรียกอะไรฮะ
มะเขือส้ม
อ๋อมะเขือส้มมะเขือส้มครับต้องเรียกให้ถูก ใส่ไปแล้ว
มะเขือส้มมะเขือส้ม เพิ่มสีสัน รู้จะลองชิมไหม ขาดอะไรบอกได้นะเติมได้
โอ้ย มิพังงาดนะ เราเอาตามรสชาติที่ทำเลย เมื่อกี้ไม่มีการคอมเมนต์ว่าจะต้องเติมนู่นเติมนี้เพราะว่าไม่เป็น ไม่สามารถบอกได้ว่าเอ้ย รสชาตินี้ต้องเติมอะไรบอกไม่ได้ครับ
รันทำชิมพ่อหน่อยเร็ว
อะไรนะ
บอกรันทำมาชิม
ชิมไร
อาชิมน้ำพริกอ่องว่าหน่อย
เทใส่นี่เทใส่นี่เทใส่เทใส่
อ่ะชิม
ชิมดิ ชิมดิ
ขาดขาดอะไร เผ็ดไหม
ชิมทำรอบ
อีกแล้วเหรอ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆหันนี่ ดูดิทำดิสิ
แซ่บอร่อย
เลยยังไม่ได้ชิมเลย
ชิมเมื่อกี้เลยแล้ว ไม่ขาดอร่อย
ไม่ขาดอร่อย ไม่ขาดอร่อยแสดงว่าอร่อยไม่ขาดอะไรเลย
ครับ
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม
ไหนว่า
ยกมือดิยกมือดิ
ใช่ป่ะ
ใช่
ว่าเผ็ดอะไรวะ
ไม่เห็นเผ็ด
พอแล้วเนาะ
นี่ เยี่ยมเลย นี่ครับท่านผู้ชม
น้ำคั่วกลิ้งเหรอคั่วกลิ้ง
นี่ครับผัก
นี่อันนี้ฮังเลครับ น้ำพริกอ่องฮังเลอันนี้คั่วกลิ้งคั่วกลิ้งนี่เป็นอาหารภาคใต้เนี่ย
อันนี้เพลงอะไร
คั่วกลิ้งคั่วกลิ้งอาหารใต้อันนี้ฮังเล
ยังเล
น้ำพริกอ่อง
อ่องพริกอ่อง
คลุกกลิ้งคืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็มีถั่วเน่าครับ
ถั่วเงี้ยนถั่วเงี้ยน
ถั่วเน่าครับนี่ถั่วเน่า
น้ำพริกอ่องของโปรดผมเลย
ครับ
พริกเยอะๆเอามาให้หมดเลยพริก
ครับ
พริกพริกพริก
นี่ของโปรดหนู
พริกเอามาให้หมดพริก เนี่ยสิบสิบให้ดู อืม อร่อยไม่เผ็ดแซ่บ แล้วเอา
นี่อาหารโปรดของน้องรันทำดูนี่
อืม
ดูที่น้องรันทำจะตักอะไรก่อนนี่เป็นการเสี่ยงทายอย่างหนึ่งนะว่าชอบจริงหรือเปล่า
ผักนี้แลนทำไม่กินผักหรอก นี่ของโปรดเขานะ สูตรแลนทำต้องใส่หมูเยอะ
พริก พริก
โอ้
ของชอบ
ไม่แสบคอเลย
ๆอย่าแสดงลูกอย่าแสดงมาก
ไม่ตักข้าวไม่เห็นทานข้าวเลยอะ
คำน้อยๆลูกคำพอดีพอดีลูก ทำไม เบียร์คำใหญ่เกินสิลูก
ชอบกินข้าวคำใหญ่
ไม่ ตักนี่หน่อย
คำเล็กไม่ใส่ใจสิคำเล็กไม่ใส่ใจต้องคำใหญ่ๆ
ร้อนอยู่ใจเย็นเย็นร้อนอยู่ลูก
เป็นไงบ้าง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โอ้โห อร่อยอร่อยจนแบบ พูดไม่ออกเลยครับท่านผู้ชม
ร้อนร้อน
โอ้โหนึกว่าอร่อย
อร่อยร้อน
ร้อนอร่อนโอเค ร้อน ทางนี้สิ
แซ่บอร่อยเยี่ยม
เยี่ยม